รู้จักผมเนี่ยจะรู้เลยว่าผมเป็นคนที่ชอบหมวกค่อนข้างมาก
ฮะ
อื
เหมือนกัน
อ่า
ม
นะฮะก็
เห็นไหมมันพิเศษตรงนี้แหละ
อ่าคือหมวกของผมเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นหมวกแบรนด์เนมหรือว่ามีราคาอะไรนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเป็นของมือสองด้วยซ้ำแต่ว่าก็
ครับ ครับ
อืม
เป็นอะไรที่ผมชอบและผมรักครับ
มีคุณค่าทางจิตใจอะไร
โอเค ใช
ฮะ
อย่างงี้
่นะฮะใคร
งั้นเราเปิดราคาตรงนี้ที่เท่าไหร่ดีคะ
มา เท่าไหร่ดีฮะ
เอาแค่เก้าสิบเก้าบาทพอครับ
เก้าสิบเก้าบาทนะฮะ
เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ใครอยากปัดราคาขึ้นเท่าไหร่
ฟังนะฮะ
อ่า
ยกมือเลยมา ยกมือ
ผมขอบอกกติกานิดนึงฮะให้เพิ่มราคาได้ครั้งละหนึ่งร้อยไม่ต่ำแล้วก็ไม่สูงมากกว่า
อืม
ครับผม
นั้นนะฮะใครจะมากกว่านั้นก็ได้ไม่เป็นไรแต่ห้ามต่ำกว่าหนึ่งร้อยนะฮะเก้าสิบเก้าบาทนะฮะใครให้มากกว่านั้นยกมือฮะ
ฮะ มีไหมครับหมวกนี่ผู้หญิงก็ใส่ได้นะครับไม่จำเป็นเป็นผู้ชาย
มีไหมครับ มีไหมฮะเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ดีคะ
เท่าไหร่ฮะสามร้อยครับ
สามร้อย
สาม
อ่า
ฮะ
ร้อยค่ะสามร้อยแล้ว
สามร้อยครับใครให้มากกว่าสามร้อยฮะยกมือครับ
มามามา
มีไหมครับถือว่าทำบุญ
มา
ใครให้มากเท่าไหร่ฮะเท่าไหร่ฮะ
ด้วยกันนะฮะ
เท่าไหร่คะ
ห้าร้อยครับพี่บอยฮะตอนนี้ห้าร้อยแล้วครับเท่าไหร่ฮะเจ็ดร้อยครับเจ็ด
ห้าร้อยครับขอบคุณครับ เจ็ดร้อยครับผม
เจ็ดร้อยแล้วค่ะเจ็ดร้อยแล้ว
ร้อยครับเจ็ดร้อย
มีไหมครับ
มา
ใครให้มากกว่าเจ็ดร้อยเท่าไหร่ครับแปดร้อยอ่า
อ่ะ อืมสนุกสนานละ
พี่ข้างหลังก็เท่าไหร่ครับ
ข้างหลังเท่าไหร่ครับพี่
หลบหลบ
ข้างหลังเท่าไหร่ครับแปดร้อยนะฮะ
อายุ
เท่าไหร่ครับ
แปดร้อยครับ
พันหนึ่งฮะพัน
ตรงนู้น
พัน
หนึ่ง
พันหนึ่งแล้วค่
หนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่งฮะ
พันหนึ่งนะครับ
ะ
หนึ่งพันบาทนะครับหมวกใบโปรด
หนึ่งพันบาทแล้วเร็ว มีใครอีก มีใครอีกยกมือ
มีไหมฮะมีไหมครับหนึ่ง
มีไหมฮะ
ยกมือยกมือ
พันฮะ ด้านหลังมีไหมฮะหนึ่งพันบาทนะครับเท่าไหร่ฮะพันสองอ่
พันสองครับ
พันสอง
า
ผม
ร้อยมันสนุกแล้วล่ะ
พันสองนะฮะ อันนั้นอะไรฮะเอาอันนั้นเรียกเพื่อนพี่
รวม ใครมาเป็นกลุ่มเนี่ยสามารถรวมเงิน
นะ
เอาโอนเงิน
กันได้
ใช
มา
นะฮะ
่ไปผัดกันใส่คนละวันผัดกันใส่ผัดกัน
ผัดกันใส่อ่า
ถูก
อ่านี่หมวก
ใส่
ต้อง
หมวกนี่ใส่ผู้ชายก็ใส่เท่นะครับนิดนึงนิดนึง
อ่า อ่าใส่ไปครับ
โอเค
อ่า
สุดยอด
เอ้ย
เขาจะไม่ประมูลกันก็ตรงนี้แหละพี่จี
เออว่ะต้องใส่เดี๋ยวเขา
อ่ะให้ผู้หญิง
เอาพี่บอยกลับไป
ไม่ประมูล
ใส่บ้างนี่ผู้หญิงก็ใส่
ใส่ก่อน
เออ
สวยนะครับนี่ครับ
โอเคขอบคุณ
นานอ่
ผมอ่า
ค่ะ
น่ารักมาก
า โอเคนะเท่าไหร่ฮะ
โอเค เท่าไหร่ฮะเท่าไหร่ฮะ
สองพันแล้วครับสองพันฮะ
สองพันตรงไหนฮะสองพันตรงไหนครับ
สองพันนะครับ สองพันด้านนั้นฮะสองพันด้านนั้นครับ
โอเคเยอะมากครับมี
สอง
เท่า
ไหมฮะ
พันแล้ว
ไหร่ครับ
สองพันแล้ว
ใครให้มากกว่า สองพัน ครับผม
มีไหมครับ
มีไหมฮะ ผมจะนับหนึ่งถึงสามนะฮะเท่าไหร่ฮะ
เพิ่มทีละร้อยก็ได้นะ
สองพันสอง
สอง
สองพัน
อ่า
พันสองฮะ
สองมาแล้วน้องคนนี้เขาสู้ไม่ถอยนะ
สองพันสอง
ขอโทษที
มีไหมฮะใครให้มากกว่าสองพันสอง
ขอให้ขอให้ชาติหน้าเราเกิดมาเจอกันครับผม
นาน พี่บอย
ประมูลไหมคะ
ฮะ
สองพันสองแล้วนะเร็ว
พูดอย่างนี้แลกพินกันเลยไหมฮะ
เขาเรียกว่าทำบุญร่วมชาติไง
อ่า
อ๋อเอาไหมฮะแลกพินกับพี่บอยเลยเอาไหมฮะ สองพันสองนะฮะมีใครให้มากกว่านี้บ้างไหมฮะ
มีไหมครับ
สองพันสอง
สองพันสอง
สองพันสองเท่าไหร่ฮะ สองพันห้า
อ่า
โอ้ยเอาพี่บอย
อ่า
ยอมไหม
พูดอะไรกับเขาหน่อยค่ะ พูดอะไรกับเขาหน่อยสองพันห้าอ่ะ
ฮะ
สองพันห้า
ขอให้ชาติหน้านะฮะบ้านอยู่ติดกันครับ
น
เอ
ผม
ะ
อ
แล้วบ้านพี่บอยน้ำไม่ท่วมด้วยอ่าสองพันห้านะฮะด้านขวามือยอมแพ้หรือเปล่าฮะมากกว่าสองพันห้า
มาละมาละอ่า ขวามือตรงนี้ยังไม่มี
มีไหมครับตู้
ได้ไหมฮะ
ใครประมูลเลยนะ
ไหมครับ
เท่าไหร่ครับสองพันห้านะตอนนี้นะ
เนี่ย
เอาน้อง
ฮะ สองพันเจ็ดอ่า
สองพันเจ็ดฮะอ่า
เอาพี่บอยว่าว่าไงดีคะ
อ่า
ฮะ
เก็บตังค่าขนมมาประมาณสามปีนะฮะ
ตายแล้
สองพันเจ็ดนะฮะสองพันเจ็ดเท่าไหร่ฮะ
ว โอ้ยมาแล้ว
สามพันนะฮะ
สามพันฮะ
นั่นไงบ้านอยู่ติดกันแล้วไง
ผมว่าเรียกสองคน ผมว่าเรียกสองคนนี้มาข้างหน้าเลยนะฮะสู้กันอยู่สองคน
มาเลยดีกว่าค่ะเดินมาใกล้ๆมาสามพันมา
สามพันสามพันฮะสามพันครับด้านซ้ายว่าไงฮะด้านซ้ายเงียบไปนะฮะสามพันสองอ่า
มาแล
ซ้ายมือสามพันสองแล้วครับผมสามพันสอง
้ว
สามพันสองอ่าว่าไงครับมีใครสู้ไหมฮะสามพัน
มีไหมครับ
สู้ไหมคะสู้ไหมคะ
สอง ด้านขวาด้านบนก็ได้นะฮะเท่าไหร่ครับ
สามพันห้า
อ่ะสามพันห้าครับ
สามพันห้าฮะ
ข้างบนก็ได้นะฮะ
ด้านบนว่าไงฮะสาม
มีไหมครับ
ยกมือได้นะคะเรามองเห็นคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ
พันห้า หมวกใบนี้
อ่าหมวกนี้ซักมาแล้วครับผม
ซักมาแล้วเรียบร้อยนะฮะ
ไม่ต้องห่วงนะฮะ
ซักมาแล้วแต่เดี๋ยวพี่บอยจะใส่ให้อีกครั้งเพื่อความขลังก็ได้นะ
อ่าหมวกใบนี้นะครับรายได้นี้นำไปทำบุญช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมนี
นี่
สามพันห้าแล้วนะฮะมี
สามพันห้า
มีไหมครับ
ใครมากกว่านี้ไหมครับ
นู่น
เท่าไหร่ฮะสี่พัน
สี่
สี่พันอ่าสี่พันแล้วสี่พันแล้วนะฮะ
โอ้โห
เอาแล้วเอาแล้ว
ถือว่าทำบุญนะน้องดาวนะ
ครับผม
ใช่ค่ะรายได้ทุกบาททุกสตางค์เราจะไม่เก็บเข้ากระเป๋าเลยนะคะจะมอบให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมทุกอย่าง
ถือว่าทำบุญ ใช่แล้วนะฮะสี่พันครับ
มีไหมฮะ
เลย
ด้านหลังว่าไงครับด้านบนฮะชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่
น้องข้างหน้ายังสู้ไหมสู้ไหม
เห็นไหมฮะชั้นข้างบนไม่ต้องกระโดดลงมานะฮะไม่ต้องขนาดนั้นนะฮะ
เดี๋ยวเราจะเดินออกไป
สี่พัน